โซเชียลถึงกับโอนนะคะ เพราะว่าหนุ่มโดนงูกัดหมอจ่ายยาแล้วให้กลับบ้านค่ะ เพราะว่างูไม่มีพิษ สุดท้ายอาการทรุดหนักค่ะ ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อประวีณาทับทิมหอมนะคะ ได้โพสต์ร้องเรียนลูกน้อง โดนงูมีพิษกัดตนนะคะ ได้นำส่งโรงพยาบาลกลางดึก แต่ว่าหมอบอกนะคะว่าเจาะเลือดแล้วไม่เจอพิษของงูค่ะ จึงจ่ายแค่ยาแก้ปวดแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ ก่อนให้กลับบ้านสุดท้ายอาการหนักหายใจไม่ออกลิ้นคับปากและก็ลืมตาไม่ขึ้นค่ะ โดยตนระบุนะคะว่าลูกน้องของตนโดนงูกัดตั้งแต่ตีหนึ่งพอไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในตำบลชุมแสงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองหมอเจาะเลือด ก็บอกว่าให้กลับบ้านเพราะว่าในเลือดไม่มีพิษค่ะ แถมพูดกับแม่ของลูกน้องตนนะคะว่าไม่ใช่เคสสำคัญแค่ให้ยาแล้วก็ให้กลับบ้านได้เลย มันใช่เหรอได้ยาพารากับยาฆ่าเชื้อ แล้วบอกกับแม่เด็กว่า9โมงเช้าให้มาใหม่ค่ะ ปรากฏนะคะว่ายังไม่ทันจะ9โมงลูกน้องพูดไม่ได้หายใจไม่ออกลิ้นคับปากตาหลับลืมตาไม่ขึ้น ตนก็รีบนำส่งโรงพยาบาล สรุปไปเจาะเลือดใหม่ผลเลือดออกมานะคะว่ามีพิษ เพราะว่าโดนงูมีพิษกัดค่ะ ชีวิตคนคนหนึ่งคุณทำได้สภาพขนาดนี้ได้เหรอ พอเห็นสภาพลูกน้องแล้วไม่ไหวจริงๆค่ะ อย่าให้เกิดเคสแบบนี้กับใครอีกนะ ชีวิตของทุกคนมีค่าเหมือนชีวิตของพวกคุณแหละ แฟนของผู้โพสต์ซึ่งเป็นนายจ้างของผู้บาดเจ็บได้เล่านะคะว่าแม่ของลูกน้องเล่าให้ฟังค่ะ เกิดเหตุนะคะเมื่อเวลาตีหนึ่งของวันที่ 7 พฤษภาคม น้องได้ถูกงูกัดขณะนอนหลับอยู่ในบ้าน ซึ่งเป็นบ้านเก่าค่ะ ครอบครัวจึงได้รีบพาน้องไปส่งโรงพยาบาล แต่ว่าพอไปถึงหมอก็ซักประวัติ ขณะนั้นแม่ไม่รู้ว่างูที่กัดน้องเป็นงูอะไร รู้เพียงแค่ว่าเป็นปล้องสีขาวดำเมื่อไปเจาะเลือดค่ะทางโรงพยาบาลก็แจ้งว่าไม่พบพิษ อีกทั้งขณะนั้นก็มีเคสรถคว่ำมาพอดี ทางโรงพยาบาลจึงบอกว่าเคสนี้ไม่สำคัญ แล้วก็ให้ยาแก้ปวดกับยาฆ่าเชื้อแล้วก็กลับบ้านได้เลย ซึ่งน้องได้ยินจึงเล่าให้แม่ฟัง แต่ไม่ยืนยันว่าผู้ที่พูดเป็นหมอหรือว่าพยาบาลค่ะ โดยหมอนะคะได้นัดอีกทีก็คือเวลา 9 นาฬิกา แต่พอ 8 นาฬิกาค่ะ น้องเกิดอาการเกร็งหายใจไม่ออกไม่มีแรงลิ้นจุกปาก ตนจึงให้ลูกชายพาผู้บาดเจ็บขึ้นรถไปโรงพยาบาลค่ะ และเมื่อไปถึงน้องต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอด ตอนนี้ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลระยองค่ะ เมื่อเช้าตนโทรไปถามอาการทราบว่าขณะนี้หมอได้ให้เซรุ่มไป 2 โดสแล้ว น้องสามารถตอบสนองดี แต่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แต่ว่ายังลืมตาไม่ได้ค่ะ